คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่า เป็นไปได้อย่างไรที่มีคนไม่เคยหลับเลยถึง สามสิบห้า ปี วันนี้เรามีเรื่องราวที่ทั้งลึกลับและน่าทึ่งมาเล่าให้คุณฟัง ราฟาเอล ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางเทือกเขาแอนดีสในเปรู ไม่เคยหลับมาเป็นเวลา สามสิบห้า ปี ตั้งแต่คืนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ทุกคนในหมู่บ้านมักจะเห็นเขานั่งอยู่ข้างหน้าต่างในห้องมืดๆ มีเพียงแสงเทียนส่องสว่าง ราฟาเอลไม่เคยหลับตาเลย แม้แต่ครั้งเดียว ราฟาเอลเคยเป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในคืนหนึ่งเมื่อเขาฝันถึงชีวิตของชายอีกคนหนึ่ง ชายในฝันนั้นมีชีวิตที่ต่างจากราฟาเอลโดยสิ้นเชิง เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จในเมืองใหญ่ ราฟาเอลรู้สึกเหมือนเขากำลังติดอยู่ในชีวิตของชายคนนั้น และทุกครั้งที่เขาหลับ เขาจะถูกดึงเข้าไปในโลกของชายคนนั้น ไม่สามารถกลับมาที่หมู่บ้านของเขาได้ ในฝันของราฟาเอล ชายคนนั้นต้องเผชิญกับความท้าทายและปัญหามากมายที่ราฟาเอลไม่เคยเจอ ในชีวิตจริง ราฟาเอลรู้สึกเหมือนเขาถูกขังอยู่ในฝันที่ไม่สามารถหลบหนีได้ เขาพยายามหาทางกลับไปที่หมู่บ้านของเขา แต่ทุกครั้งที่เขาหลับ เขาจะถูกดึงกลับไปในชีวิตของชายคนนั้นอีกครั้ง ราฟาเอลเริ่มรู้สึกว่าถ้าเขาหลับอีกครั้ง เขาอาจจะหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล ราฟาเอลตัดสินใจว่าเขาจะไม่หลับอีกต่อไป เขาไม่ต้องการที่จะหายไปจากโลกนี้ เขาเริ่มค้นหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา และทำไมเขาถึงติดอยู่ในชีวิตของชายในฝันนั้น ราฟาเอลเริ่มพูดคุยกับผู้รู้และนักวิทยาศาสตร์ในหมู่บ้านเพื่อหาคำตอบ แต่ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้ ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มสงสัย และกลัวว่าเขาอาจจะมีความลึกลับบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในที่สุดราฟาเอลตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังเมืองใหญ่ เพื่อตามหาชายในฝันของเขา เขาคิดว่าอาจจะพบคำตอบที่นั่น ราฟาเอลเริ่มต้นการเดินทางที่ยาวนานและท้าทาย เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตของเขาและชายในฝัน ทุกครั้งที่เขาหลับ เขาจะถูกดึงกลับไปในโลกของชายคนนั้นอีกครั้ง การเดินทางของเขาเต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรค แต่ราฟาเอลไม่ยอมแพ้ หลังจากการเดินทางที่ยาวนาน ราฟาเอลพบชายในฝันของเขา ชายคนนั้นเล่าให้ราฟาเอลฟังว่าเขาก็ฝันถึงชีวิตของราฟาเอลเช่นกัน ทั้งสองคนรู้สึกว่าพวกเขาติดอยู่ในชีวิตของกันและกัน และไม่สามารถหลบหนีได้ ราฟาเอลและชายคนนั้นตัดสินใจที่จะร่วมมือกัน หาทางแก้ไขปัญหานี้ พวกเขาเริ่มต้นการค้นคว้าและทดลองเพื่อหาวิธีที่จะกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง หลังจากการทดลองและค้นคว้ามากมาย ในที่สุดพวกเขาก็พบวิธีที่จะกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง ราฟาเอลต้องเลือกว่าจะหลับอีกครั้งหรือไม่ เขารู้ว่าถ้าเขาหลับ เขาจะหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล ราฟาเอลตัดสินใจที่จะหลับเพื่อให้ชายในฝันกลับไปใช้ชีวิตของเขา และในที่สุดราฟาเอลก็หายไปจากโลกนี้ เรื่องราวของราฟาเอลเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความลึกลับและปริศนา แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละของเขา ถ้าวันนี้คุณได้อะไรดีๆ กลับไป อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ ส่งต่อเรื่องดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณที่สละเวลากดสักคลิก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ